สวัสดีครับวันนี้ อ้ายหนานพาอ้วนพาเลาะนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ เดินทาง จาก ตำบลหนองนกทานะครับ วันนี้อ้ายหนานพาเลาะ นะครับ จะไปยัง อำเภอเขมราฐนะครับ ซึ่งตำบลหนองนกทานะครับ เป็นตำบล1 ใน 9นะครับ ของอำเภอเขมราฐนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนอรุณประเสริฐนะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข 202 นะครับ เส้นทางที่จะมุ่งไปสู่จังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธรนะครับ นี้อยู่ที่บ้านหนองนกทานะครับ ตำบล หนองนกทาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มุ่งไปสู่ อำเภอเขมราฐครับระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรครับ สองข้างทางครับบริเวณ ทั้งสองข้างทางนะครับ ปีหน้านะครับจะดำเนินการขยายนะครับ จากถนน2เลนเป็นถนน4เลนนะครับ ก็จะ ทำให้การเดินทาง จาก เขมราฐนะครับ ไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผ่านบ้านโนนอนามัยนะครับ ก็ยังเขต ตำบลหนองนกทาอยู่นะครับ ด้านซ้ายมือครับก็จะเป็น สำนักงานเทศบาลตำบลหนองนกทาครับ สองข้างทางสวยงามมากครับ ตอนนี้ยังมีต้นไม้ ปกคลุมอยู่บริเวณสองข้างทางนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ได้ดำเนินการขยาย จากถนน2เลนเป็น4เลนนะครับ ก็จะทำให้การเดินทางไปยังตัวอำเภอเขมราฐ จากเส้นทางตำบลหนองนกทานะครับตำบลหนองผือนะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นี้ถึงบ้านหลักเขตครับตำบลหนองนกทาครับ แยกขวามือครับก็จะไปทางบ้านนายูงนะครับบ้านคำหมักไหลนะครับแล้วก็ไปเส้นทางวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านหลักเขตครับตำบลหนองนกทา นะครับท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับจะเข้ามา เที่ยวที่เขมราฐนะครับ วัดภูอ่างนะครับหรือว่าภูอ่างนะครับบ้าน หลักเขตก็เป็นสถานที่ อีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ แล้วก็บ้านคำหมักไหลนะครับที่ตั้งอยู่บน ภู นะครับ หรือว่าบนภูเขานะครับ สองข้างทางนะครับก็ ปลูกด้วยมันสำปะหลังนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับของอำเภอเขมราฐนะครับ รองจากข้าวและก็ต้นยางพารานะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งไปสู่ เขตเทศบาลตำบลเทพวงศาครับ กำลังมุ่งเข้าสู่บ้านดงหนองหลวงครับตำบลเขมราฐนะครับ ถนนสะดวกสบายครับสำหรับเส้นทางนี้ครับ เส้นทางนี้เรียกว่าถนนอรุณประเสริฐนะครับ หรือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 ครับ ซึ่งจะไปสิ้นสุดที่จังหวัด ชัยภูมินะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข 202 เริ่มต้นจากอำเภอเขมราฐครับ ไปยัง จังหวัด อำนาจเจริญ ยโสธรครับ มหาสารคาม นครราชสีมานะครับ ที่อำเภอประทายนะครับ แล้วไปยังจังหวัดชัยภูมิครับ สิ้นสุดที่ จังหวัดชัยภูมิครับ ครับตอนนี้ ขับมาทางเส้น ถือว่าเป็น เส้นหลักนะครับในการสัญจรไปมานะครับ ระหว่างจังหวัดนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ท่านใดที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงนี้ครับ เทศกาล งานแข่งเรือครับ 21 22 23 ตุลาคมครับ ที่อำเภอเขมราฐนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานแข่งเรือประจำปีของเทศบาลตำบลเขมราฐครับ เส้นทางประมาณ 14 กิโลนะครับ จากตำบลหนองนกทามายัง อำเภอเขมราฐครับ ท่านใดที่เป็นสายเนื้อนะครับ ชอบกินซอยจุนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงบ้านนาว่านะครับ ขวามือ และซ้ายมือนะครับ จะเป็นที่จำหน่ายนะครับ เขียงเนื้อนะครับ เขียงเนื้อสดๆไว้สำหรับซอยจุครับ แซ่บหลายครับ ค่าใหม่สดทุกวันครับ ยกเว้นวันพระนะครับ และวันสำคัญนะครับ ก็จะไม่มีการฆ่านะครับ ไม่มีการขายนะครับ ขายเนื้อต้องมานะครับ ต้องมาลองดูนะครับ มาชิมดูครับ ไม่แพงครับ กิโลละ 300 บาทครับ สำหรับเนื้อสำหรับซอยจุครับ หรือเนื้อลาบนะครับ นี่คือบ้านนาว่าครับ สองข้างทางยังเป็นป่าครับ เดี๋ยว น่าจะประมาณปีหน้าครับ ต้นปีหน้าน่าจะมีการ ก่อสร้าง ถนนสี่เลนครับ จากตำบลหนองผือนะครับ มายังอำเภอเขมราฐนะครับ ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรครับ นะครับ ท่านใดที่มาเที่ยว เขมราฐแล้วนะครับ ยังไม่มีที่พักนะครับ เยอะแยะนะครับสำหรับรีสอร์ทนะครับ อาจจะ เป็น ไกลหน่อยครับ จากถนนคนเดินครับ ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ จาก ที่นี่นะครับ ก็อาจจะไม่แพงมากนะครับ ท่านใดมาเที่ยวนะครับ ที่อำเภอเขมราฐนะครับ มาชมวัฒนธรรมนะครับ การรำตังหวายนะครับ การฟ้อนบาสโลปนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมการ จัดถนนคนเดินนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ทุกวันเสาร์ของสัปดาห์นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ มาสัมผัสได้เลยนะครับ วิถี ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอำเภอเขมราฐนะครับ มีอาหาร ทุกสไตล์นะครับ ไม่ว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับ มีแลโขงนะครับ ที่เป็นสถานที่พักนะครับ เป็นโรงแรมนะครับ แต่เมื่อมาหน้าเทศกาลนะครับต้องจอง ล่วงหน้าก่อนไม่น้อยกว่า 3 เดือนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็สามารถมาพักได้นะครับ ในหลายที่นะครับสำหรับโรงแรมนะครับและร้านอาหารนะครับ ตาม ริมโขงนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับสำหรับ ตัวที่ว่าการอำเภอเขมราฐนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายมือนะครับ เป็นที่ ที่อาจจะดำเนินการก่อสร้างนะครับศาล จังหวัดเขมราฐนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ ระหว่างการพิจารณานะครับ ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ซ้ายมือครับที่ว่าการอำเภอเขมราฐครับ ขวามือคือหมวดการทาง เขมราฐครับ ด้านหน้าที่เห็นตั้งตระหง่านคือสำนักงานประปาภูมิภาค อำเภอเขมราฐครับ เมื่อลงมาสังเกตซ้ายมือครับ จะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขมราฐครับ ตรงไปก็จะเป็นโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมครับ ตอนนี้มี KFC มาเปิดแล้วครับ KFC ครับ เปิดอยู่ที่ปั๊มปตทครับผม ขวามือครับจะเป็นโรงพยาบาลเขมราฐครับ ซ้ายมือจะเป็น โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ อันนี้อ้ายหนาน เข้ามายังโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มากนะครับ มีนักเรียนประมาณ 1,400 คนครับ คาดว่าน่าจะถึง 1,500 คนนะครับ ซึ่งนักเรียนมาจาก 3 อำเภอครับ เขมราฐ นาตาล โพไซครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มากครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาครับ อันดับหนึ่งของอำเภอเขมราฐนะครับ ขวามือครับเป็นสนามที่เคยปั้นนักกีฬาติดทีมชาติมาแล้วนะครับ แล้วก็ปั้นนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ให้แก่สโมสรต่างๆนะครับ ตอนนี้ลูกหลานอำเภอเขมราฐนะครับ และก็ศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ ติดสโมสรดังๆ เช่น เมืองทอง เมืองทองก็ติดครับ เมืองทองก็มีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเหนือเขมราฐนะครับ ติดไปแล้วนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ มีน้องๆนักเรียนนะครับ จากอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐนะครับ ติดไปแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในนะครับ ภายในโรงเรียนนะครับ อนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ อนุบาลบ้านเหนือเขมราฐนะครับ โด่งดังนะครับผู้ที่ดำเนินการริเริ่มนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ คือนายปริญญาเหล็กดีนะครับ อดีตท่านเคยเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เนื่องจากท่านได้ประสบอุบัติเหตุนะครับทำให้ร่างกายพิการนะครับ ท่านเป็นผู้ปลุกปั้นนะครับ ผู้ตั้งนะครับ การฝึกซ้อมนะครับ กีฬานะครับ ฟุตบอลให้แก่เด็กนักเรียนนะครับ ในโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ ตอนนี้ก็ได้รับการสืบทอด แล้วก็มีการฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันครับนะครับ ตอนนี้บริเวณภายในครับ ก็รถโรงเรียนนะครับ รถนักเรียนนะครับ มารับเด็กๆ ไปเรียนเรียบร้อยนะครับ ภายในโรงเรียนครับ นะครับ ตอนนี้ ภายในโรงเรียนนะครับ ด้านขวามือครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสนาม ฝึกซ้อมนะครับของน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐนะครับ ซึ่ง หลายคนนะครับก็ไปเป็นเด็กอะคาเดมี่ ของ ทีมฟุตบอลนะครับไทยลีกเป็นจำนวนมากนะครับ เมืองทองธานีก็มีแล้วนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีทุกปีครับ นะครับปีละคนสองคนนะครับ ครับนี่สภาพภายในครับ ของโรงเรียนบ้านเหนือเขมราฐครับ ซึ่งผู้ปกครองนะครับ ช่วงนี้เป็นตอนเย็นนะครับ ช่วงที่เด็ก เลิกเรียนนะครับ โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐครับ